สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี FC นะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง รัฐผลไม้ซิ่งวิ่งข้ามแดนนะครับ วันนี้ก็ได้ออกมาเพื่อจะไปดูตลาด ชายแดนนะครับ ตลาดชายแดนที่ไหนก็คือที่ โป่งน้ำร้อนหรือสอยดาวนะครับ ติดกับชายแดนเขมรนะครับ ผมก็จะไปดูที่ ตลาดว่ามีอะไร ขายบ้างอะไรบ้าง นี่กำลังเดินทางไป
เฮ้ย คนเดียว เดี๋ยวเพื่อนฟังกันมา
กำลังเดินทางไป มาถึงจุด จะเข้าไปจุดผ่านแดนบ้านแหลมนะครับ คลองใหญ่
บ้านแดนธรรมชาติแดนธรรมชาติ บ้านกลาง ของที่เขามาเป็น บ้าน ยัดเอายัดเอาจนน้ำหนักเกินไปเกิน
ครับตอนนี้มาถึง ชายแดนเขมรนะครับ ชายแดนบ้านแหลม
120ที่น้ำหนักที่ต้องแบบนี้ค่ะ25ฉันบอกเลย
นี่ไง นี่ไง จุด
เราเอาอยู่ว่ะ
ชายแดนบ้านแหลมนะครับ เอามันเป็นสีไหนบ้างครับ และนี่คือร้านค้าตรง จุด ขายของที่ประเทศเขมรนะครับชายแดนบ้านแหลมนะครับ
มัดหนึ่ง50พอดีเลยสิ
เอาสองอัน
เอาสีน้ำเงินได้ไหม เขียวดีกว่า เขียวก็เขียว
สีเขียวเนี่ยสีเขียว
จะเอาอยู่วะเนี่ย
อันไหน เอาดิ
ชุดละ300
ฮะ ไหนดูสีอะไรเนี่ย ให้ดูก่อน
ไล่มาก
สีอะไรพาง อ๋อ
พี่เอาอันนั้นด้วยนะ
เอา ซื้อสองอันไหมค้าไม่ลดให้เหรอ บอกตรงๆเลยใช่ไหม นะ นี่คือ
130 บาท
ตลาดนะครับ
เฮ้ยมันเอาสีอย่างวะ
ฮะ
สีแดงนั่นแหละ
ก็มีอยู่นี่ แล้วไอ้แปนเอาตัวไหน
เอาอะไรเพิ่มไหม
สีอะไร
อันนั้นเหล้าค่ะ ลองพี่ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้
80 บาทเอง
กินเหล้า
นี่ครับ
300 300
300และโอลิสนี่นะครับ
โอ้
นี่ก็เท่ากันป่ะ
เอาแล้ว
เจ
ไม่แล้วไอ้ถ้าเป็นมวนเล็กๆอ่ะ
อันนี้ก็เท่ากันเหรอ
ที่เป็น2 เม็ดอ่ะบีบตูดไม่ที่เป็นโอลิสอ่ะ
อ๋อ
นี่ก็ 130
260 บอก106
เอามันคือแพงกว่ากันวะ
บอกมันซองอ่อน
เออโอภาสมันมีไอ้เท็กซัสสีเขียวสีฟ้า
ซองอ่อนว่างั้นนะ มีทั้งซองอ่อนซองแก่
แดงก็มี
บ๊ายบายบ๊ายบาย FC YouTube ไปแล้ว โอ้ สวยๆนั้นเลยครับมันก็แต่งหน้า เครื่องสำอาง หลายอย่างเลย
ที่ไหนไม่มี
ลืมเอา
ร้านอื่นไม่มีอ่ะ
ฝั่งกัมพูชาเขาก็มาซื้อของบ้านเราเพราะตรงที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นเขตติดต่อเดี๋ยวผมจะซูมไปเพื่อนๆดูใกล้ ด่านถาวรบ้านแหลมครับ จันทบุรีโป่งน้ำร้อนนะครับ ข้ามไปฝั่งโน้นรถที่วิ่งข้ามเข้าไปนั่นก็คือฝั่งกัมพูชานะครับตอนที่ผมยืนอยู่เนี่ย ผมอยู่ฝั่งไทยอยู่นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ได้ตรวจ ฝั่งโน้นก็เป็นคาสิโนนะครับ เป็นคาสิโน ครับผม ไม่ได้ถ่าย ดู อ๋อโอเคไม่ได้